ร้องสาวฟาดใครเอ่ย พิมพ์ยาวแฮชแท็กตาย คิดถึง คิดว่าดูแท้ดูเชิญเลยค่ะ ฟาดถึงใครกลับกับเข้าปาไป นักร้องสาวมุก บุ๊คพร หรือรุกหนึ่งในสมาชิกของโอเวนเฟอร์ และเป็นหนึ่งในบันเทิงวงการบันเทิงออกมารวมเรียกร้องมาส่งเสียงอยู่ในค่อนข้างประชาชนโดยมาตลอดล่าสุดเธอก็เป็นประเด็นที่ฮือฮาไม่น้อย และเมื่อสาวมุกก็ได้ไม่สั่นขอความผ่านทางทวิตเตอร์และระบุโดยระบุข้อความบางคนที่พิมพ์ยาวดูแฮทเทมากๆ ดูเหมือนว่ากลางนี้เชิญเลยเชิญแล้วแต่รับบทนางและแม่แบ่งอยุติประชาธิปไตยที่แท้จริง โอว้าว และเผยเจตนาความหาย ถ้าใครเข้าใจปัญหาตอนนี้จริงๆแล้วจะไม่ฟินแบบนี้เลยนะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่า